วันนี้มาทดสอบว่าวนกอินทรีบังคับนะครับผมก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับผมลำนี้ลูกค้าติดไฟด้วยนะครับ ครับไฟ เดี๋ยวทดสอบบินก่อนจะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดระยองครับชุดพร้อมบิน เป็นว่าวนกอินทรีขนาดปีก2เมตร10เซนนะครับผมของทาง ร้าน Nik Rc Hobby นะครับ จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดระยองครับลำนี้เป็นชุดพร้อมบินครับลูกค้าสั่ง ติดไฟ เขียวแดงนะครับผม ก็คือไฟเขียวปีกสองข้างแล้วก็ไฟแดงตรงกลางนะครับ เป็นขนาดว่าวนกอินทรีปีก2เมตร10เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคชุดไฟนะครับผมสเปคชุดไฟก็จะเป็นมอเตอร์ 1,500 kV นะครับ speed 40 แอมป์ servo เฟืองโลหะ 2 ตัวนะครับ ใบพัดขนาด 8 นิ้วนะครับผม แบตเตอรี่ก็เป็นแบต 3 เซลล์ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับผม รีโมท FlySky i6X ตัวว่าวก็ขนาดปีกกว้าง2เมตร10เซนนะครับ ตัวสี แดงครับผม นี่นะครับ ก็เป็นการ first flight บินครั้งแรกก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับก็ บินเวียนซ้ายเวียนขวาดูนะครับผม เดี๋ยวเราบินต่ำๆดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการบิน เวียนซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเวียนขวานะครับผม นี่ก็จะเป็นการบินเวียนขวานะครับ ก็จะเป็นว่าวนกอินทรีเล่นง่ายครับผมบินง่ายบินสบาย ครับปล่อยรีโมทเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นสูงนะครับผมเพื่อดูอัตราการร่อน เวลาบินขึ้นสูงก็บินวนนะครับผม มันก็จะค่อยๆวนขึ้นไปนะครับ แล้วแต่มันจะวนซ้ายวนขวานะครับ บางทีมันก็เป็นที่ลมนะครับผมถ้าลมไปทางด้านไหนว่ามันก็บินไปตามด้านนั้นนะครับ นี่ผมจะลอง ขึ้นสูงแล้วก็ปล่อยร่อนนะครับผมดูอัตราการร่อน ไฟเขียวแดงชัดเจนนะครับผมเวลาขึ้น มันก็ค่อยๆร่อนวนไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ไม่เร็วเหมือนเครื่องบินพวก ที่เป็นเครื่องบินปีกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูอัตราการร่อนนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยรีโมทนะครับ นี่ ดับเครื่องครับมันก็ค่อยๆร่อนลงมา ดูว่าวกับรีโมท นี่ครับ ก็ผ่านแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว ลงมา landing จัดส่งให้ลูกค้านะครับ ว่าวนกอินทรีของร้าน Nik Rc Hobby นะครับผมลำใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดระยองครับ โอเคครับ